สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมากราบศาลหลักเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ตำนานศาลหลักเมืองเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์มีลักษณะเด่น ไม่เหมือนกับจังหวัดอื่นก็คือเป็นศาลหลักเมืองที่ทำด้วยหินทรายเสมาเป็นหิน ไม่ใช่ไม้ ซึ่งตามบันทึกกรมศิลปากรระบุว่าในเสมาหินนี้นำมาจากอุทยานเมืองประวัติศาสตร์ศรีเทพ มีมาแต่สมัยทวารวดีที่มีความเจริญทางอารยธรรมของ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี เพราะฉะนั้นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จึงถือว่าศาลหลักเมืองแห่งนี้มีความเก่าแก่มากที่สุดในประเทศไทย ถ้าใครมีโอกาสได้มาเยี่ยมเพชรบูรณ์ก็อย่าลืมแวะมากราบขอพรกันนะคะ ตำนานความเชื่อของคนโบราณเล่าว่า เวลาที่มีการสร้างกำแพงเมือง ตรงประตูเมืองจะต้องมีการฝังคนชื่ออินมั่น อินจันมั่นคงนะคะ ทหารออกมาหาคนชื่ออิน ชื่อจันหาได้แล้ว แต่คนที่ชื่อมั่น ชื่อคงยังหาไม่ได้ ปรากฏว่าระหว่างที่หาอยู่นั้น ก็พบเณรสองรูป ชื่อมั่น กับชื่อคงอยู่ในวัดไตรภูมิ ทหารจึงนำตัวไปว่าให้เจ้าเมืองทำพิธีฝังทั้งเป็นที่ประตูเมือง แต่ก่อนที่จะนำสามเณรสององค์นี้ไปฝัง เจ้าอาวาสวัดไตรภูมิได้ขอให้สามเณรทั้งสองได้ฉันอาหารเพลก่อน แต่เนื่องจากทหารตระเวนหามาหลายวันแล้วนะคะ จะกลัวไม่ทันพิธี จึงไม่ยอมให้ทำตามคำขอร้องของเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็เลยโกรธสาปแช่งไว้ว่า ใครที่จะมาเป็นเจ้าเมืองเพชรบูรณ์ ขอให้มันอยู่ได้ไม่เกินสามปี ต้องมีอันเป็นไป และนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีเจ้าเมืองคนใด หรือผู้ว่าราชการจังหวัดคนใดอยู่ได้ถึงสามปีสักคน และสิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเป็นปาฏิหาริย์ที่หาคำตอบไม่ได้จนทุกวันนี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เก๋จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ฝากตามติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ทริปนี้ก็ขอจบทริปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ